เราเกิดมาช้าเกินไปจึงได้ยินแค่เรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อสองพันห้าร้อยกว่าปีที่ผ่านมา เราไม่ได้เห็นลักษณะมหาบุรุษ อีกทั้งพุทธลีลา ไม่ได้ฟังพระธรรมเทศนา โปรดเราให้ได้บรรลุธรรม แต่อีกไม่นานเท่าใด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นา ผู้ทรงมีพระฉัพพรรณรังสี แผ่ครอบไป หมื่นโลกธาตุ ตลอดเวลา ทรงพระนามว่า พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร พระองค์ท่านจะบังเกิดขึ้นมาใหม่ เมื่อมนุษย์อายุไขได้แปดหมื่นปี ทรงสร้างบารมีมายาวนานกว่าแปดสิบอสงไขยจะมีผู้บรรลุธรรมมากมายพระศาสนาจะยืนยาวได้เกือบสองแสนปี โลกจะเป็นดังคล้ายสวงสวรรค์ เป็นโลกแก้วแห่งความอัศจรรย์ที่มีแต่ความศิวิไล พระศรีอริย เมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตร พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริย เมตไตร
พระเจ้าสังขบรมจักรพรรดิผู้บังเกิดในยุคนั้น จะสละราชสมบัติพร้อมรัตนเจ็ดประการอันเกรียงไกร อีกทั้งทวีปน้อยใหญ่
ออกบวชด้วยใจที่เลื่อมใส ในพระบรมศาสดา
ยากนักหนาที่ผู้มีบุญญาบารมี จะบังเกิดขึ้นมากมายในยุคสมัยเดียวกัน โอ้อัศจรรย์ โอ้อัศจรรย์ โลกในอุดมคติ ยุคเหนือความฝันจะบังเกิดขึ้นมา อีกไม่นานแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง แค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง
สมมติว่าเราจะเอาแค่กายอรหัตผล หมดกิเลสอาสวะไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก ก็ ไม่จำเป็นต้องได้กายมหาบุรุษ เหมือนพระอรหันตสาวกทั้งหลาย บางรูปก็ได้บาง บางประการ สองประการสามประการมั่ง แต่เต็มตั้งสามสิบสองประการ ได้นิดๆหน่อยๆอย่างพระมหากัจจยนะงั้น นี่นะจ๊ะ เราจะถ้าเราได้อ่านในพระไตรปิฎก ก็เท่าที่ครูวิทยาอ่านมาในเมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วนะ ก็ยังไม่เคยเห็น พญามารมาทูลอาราธนาพระอรหันต์ให้เข้านิพพาน มีไหมลูก
ครับ ยังไม่มีครับ
มีแต่ อาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นเราใช้คำไพเราะนะ อาราธนาให้เข้า นี่เนาะ เนี่ย พญามารนี่จะกลัวกาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ลักษณะมหาบุรุษ เพราะกว่าจะได้กายนี้มา ต้องสร้างบารมีอย่างน้อย ยี่สิบประสงค์ไขแสนมหากัป ต้องผ่านการสร้างบารมีกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างน้อยห้าแสนกว่าพระองค์ และกายมหาบุรุษนี้นี่ มีอย่างมาก ก็ กับหนึ่งแค่ห้าพระองค์ที่เรียกว่าภัทรกัป เราตามทันไหมจ๊ะ บางกัปก็ไม่มีกายนี้เลย แล้วเราก็ไม่เคยอ่านเจอว่าแม้แต่พระปัจเจกพุทธเจ้า มารจะอาราธนาเข้านิพพาน มีไหม
ยังไม่มีครับ
พระอรหันต์ก็ไม่อ่านไม่เห็นนะ พระปัจเจกพุทธเจ้าก็อ่านไม่เห็นใครเห็นช่วยกิ้งกลางมาหน่อยครูไม่อยากจะได้แก้ เห็นมีแต่กายลักษณะมหาบุรุษ นี่เนาะ แปลว่าลักษณะมหาบุรุษที่สำคัญเนี่ย สำคัญมาก ที่พญามาร กลัว นี่เนาะ อย่างสมมติหัวหน้าชั้นก็ มารก็ระย่อระยะระดับหนึ่ง นี่นี่ นี่นะ แต่ถ้าได้ลักษณะมหาบุรุษแล้วก็เพราะอะไร ที่มาต้องรีบอาราธนาให้เขา ถ้าจะอยู่นานๆต้องรับปากก่อนว่า โปรดอย่างเดียว นี่เนาะ โปรดอย่าปะทะ โปรดสรรพสัตว์ได้ เรามาฟังอันนี้ต่อหน่อยหนึ่ง นี่ท่านอชิตภิกขุได้รับการพยากรณ์แล้ว ว่าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต เราจำได้ใช่ไหมจ๊ะ ส่วนทางฝ่ายท่านอชิตภิกษุนั้น เมื่อท่านได้รับพุทธพยากรณ์ในความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากพระบรมศาสดาแล้ว ความปลื้มปิติโสมนัสยังหาที่สุด มิได้นะ ก็พลันมันเกิดขึ้นอยู่ภายในใจของท่านในทันที ปานประหนึ่งว่าตัวท่านจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภายในวันพรุ่งนี้เลยทีเดียว อืมนี่เนาะ โอ้ใครๆก็ปลื้มกันอย่างนี้ทั้งนั้นถ้าได้รับพุทธพยากรณ์นี่นะ และไม่เพียงแต่ตัวท่านอชิตภิกษุเท่านั้นที่บังเกิดความปลื้มปิติใจ เหล่าเทวดาและมหาชนทั้งหลายที่อยู่ณที่แห่งนั้น ต่างก็พลอยเกิดความปลื้มปิติยินดี ที่ได้เห็น ว่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต ซึ่งคือท่านอชิตภิกษุ ด้วยตาของตัวเอง ทั้งมนุษย์และเทวดาตามทันไหมจ๊ะ พร้อมกันนั้นมหาชนทั้งหลาย ต่างก็ได้ประคองอัญชลีและตั้งความปรารถนาคล้ายๆกันว่า มหาชนนั่นนะจ๊ะ เทวดาด้วย ถ้าหากเราไม่ได้บรรลุธรรมในยุคของพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้แล้ว ก็ขอให้เราได้บรรลุธรรมในยุคที่พระอชิตภิกษุรูปนี้ ได้มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเถิด นี่ตั้งความปรารถนาเลย นี่นะจ๊ะ